สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่เบื้องหลังกองละครบุญบันดาลทางช่องททบ5กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมีชื่ออะไรกันบ้างครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมออฟธนกรนะครับ
สวัสดีค่ะ แพรวาพัชรีค่ะ
อยู่กับพี่ออฟแล้วก็พี่แพรวานะครับ พี่ออฟรับบทเป็นอะไรครับ
ออฟรับบทเป็นพ่อครับผม
แล้วคุณพ่อ character เป็นไงบ้างครับของคุณพ่อ
ก็จะแบบเป็นนักธุรกิจแล้วก็อบอุ่นนิดๆครับผมบทโหดถามว่ามีไหมมีครับแต่มีนิดเดียวนะครับเพราะว่าเราเป็นคนแบบ สุขุมอะนุ่มนวลครับผม
จริงไหมพี่
<laughs> ไม่จริงค่ะ <laughs> แต่
แล้วพี่แพรวาล่ะครับรับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้
เรื่องนี้รับบทเป็นคุณแม่นะคะ คุณแม่ของน้องรัชตะกับน้องล้ำซำค่ะ
อ่า character เป็นไงบ้าง
character ก็เป็นผู้หญิงเก่งที่ทำงานช่วยเหลือแฟน
อ่า แล้วในการดำเนินเรื่องหรือว่าเรื่องราวในเรื่องประทับใจฉากไหนบ้างเราถ่ายมาวันสุดท้ายแล้วเอาใหม่เราถ่ายมาวันสุดท้ายแล้วเนาะประทับใจฉากไหนบ้าง
ประทับใจจริงบทที่พี่หวานโดนรถชนค่ะ
ฮะ
ไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวกับเรานะ
<laughs> ประทับใจตรงนี้
โอเคยากคนตัดแล้วต้องไปหาฉากพี่หวานนรชนมาใส่นะ
ใช่
โอเคแล้วมีฉากแบบดึงอารมณ์ไหมเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องมีไหม
มีค่ะ
ได้ข่าวว่าร้องไห้
มี ใช่เป็นไคลแม็กซ์ก็คือร้องไห้หนักมาก เพราะว่า
ใครทำ
ในบทพี่ออฟทำในบทพี่ออฟทำให้ร้องไห้
คนนี้ อ่า แล้วพี่ออฟล่ะครับประทับใจฉากไหนมากที่สุดตั้งแต่ถ่ายมา
ก็น่าจะเป็นบทนี้แหละครับ
ที่กลั่นแกล้ง
จะอย่าใช้คำว่ากลั่นแกล้งครับผมต้องใช้คำว่า อบรมดีกว่าเพราะว่าในเมื่อภรรยาทำผิดหรือว่าพลาดกับการทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราหน้าที่สะ
พลาดจากการทำงานบางสิ่งบางอย่าง
อ่า เรา เราหน้าที่ เดี๋ยวเขาจะรู้กิมมิคในละคร เอาจะบอกว่า หน้าที่ของเราคือ ต้องแบบเหมือนแบบคอยตักเตือนเขาแล้วก็ฉุนเฉียวนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยครับ
สูญเสียนิดนึง
นิดนึงแต่ดูเหมือนพี่ออฟเก่งมากนะ
ถามว่าเก่งไหมก็เป็นละครเรื่องแรกครับผมแต่ถามว่านอกเหนือจากคำว่าเกรงอ่ะ ถือว่าก็เป็นอีกบันไดขั้นหนึ่งของออฟนะครับผมที่ได้มา รับบทบาทคุณพ่อในละครเรื่องบุญบันดาลช่องททบ5ครับผม
ครับพี่ๆทั้งสองคนมีอะไรอยากฝากมีอะไรอยากฝากแฟนๆบ้างครับ
เป็นไรลิ้นพันเนี่ยวันเนี้ย
เออเดี๋ยววันนี้ลิ้นพันกันสัมภาษณ์พี่ไงตื่นเต้น
ก็ขอฝากละครบุญบันดาลนะคะ ทางททบ5ไว้ด้วยนะคะ ซึ่ง เรื่องนี้แพรวาเองก็ได้เล่นเป็นคุณแม่ แล้วก็อีกหลากหลายเรื่องเลยที่ได้เล่นกับทางช่อง 5 นะคะ ก็ฝากผลงานค่ะ เร็วๆนี้วันที่ 5 ธันวาก็ได้รับชมละครเรื่องนี้กัน เป็นกำลังใจให้กับแพรวาด้วยค่ะ
ครับพี่ออฟล่ะครับ
ส่วนตัวออฟนะครับผมอยากจะฝากผลงานละครเรื่องนี้นะครับผมทางททบ5นะครับผม on air วันที่5ธันวานี้เป็นละคร เกี่ยวกับคุณธรรมเนาะแล้วก็
ใช่
ผิดชอบชั่วดีอะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ในละครเรื่องนี้นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม
โอเคครับ
บุญบันดาลครับ
บุญบันดาลไปติดตามพี่ๆทั้งสองคนได้นะครับช่อง5ครับวันที่5ธันวาเวลา 17:30 น.ครับเริ่มเป็นต้นไปครับมาพบกันครับ
อย่าลืมรับชมกันนะครับ